สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงวันที่ 8 ถึง 20 กันยายนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์บ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ เพราะพอดีเนี่ยติดภารกิจส่วนตัวแล้วก็ปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยทำให้ไม่สามารถอัพคลิปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็สถานที่มันก็ไม่สะดวกเนาะแล้วก็ ติดปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่างไม่ค่อยมีเวลา ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คนมีคู่ก็จะเป็นคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่งงานแล้วหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็จัดว่าเป็นคนมีคู่นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกค่ะว่าคลิปการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ อย่าได้นำผลของการทำนายไปตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ ฟังไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ คลิปการทำนายดวงนี้จะเน้นไปที่คนที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ ส่วนถ้าใครที่ความรักดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไปเป็น mindset ที่ไม่ดีนะคะ เริ่มกันที่คนมีคู่เลยค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักให้กับคนมีคู่ที่เกิดในวันเสาร์1ใบค่ะ 3ดาบค่ะ 3ดาบเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มีปัญหา มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น มีเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่เรื่องที่ให้ผิดหวังเสียใจ เป็นสภาวะของความรู้สึกอกหักนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ในอดีตค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เด็กถือถ้วยค่ะ บางคนบางท่าน คุยอยู่กับคนที่มีอายุน้อยกว่า คนที่เกิดในราศีธาตุน้ำได้ค่ะ ราศีธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ คิงถือถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบ The Star ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ แตกต่างกันในเรื่องของทัศนคติ แต่ว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ แต่เหมือนกับว่าเลือกที่จะไม่พูด แล้วก็เลือกที่จะ อยู่กับความเป็นจริง เพราะว่าบางคนบางท่านเนี่ยมีคู่แต่งงานแล้ว หรือว่ามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังเลือกที่จะเขาเรียกว่ามีคน2คนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นช่วงที่ไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจคบใครอะไรที่มันชัดเจน ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วก็ยังอยากที่จะประคองให้คน2คนนี้อยู่ในชีวิตต่อไป แล้วในตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนวันเสาร์ 10 เหรียญ ราชินีถือเหรียญ 4 ถ้วย 3 คทา ตัวเราเองเนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็เขาเรียกว่าก็มีความสุขกับชีวิตครอบครัวที่เป็นอะไรที่มันอบอุ่นมั่นคง มีความแข็งแรงในความสัมพันธ์นี้ แต่อาจจะมีปัญหา ของเรื่องความห่างเหิน ความเบื่อ ความไม่ที่เหมือนกับว่าคนรักไม่ได้มีเวลาเอาใจใส่ดูแลเราเท่าไหร่ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะ อยู่ห่างไกลกัน มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นช่วงที่คนรักเนี่ยห่างเหินหมางเมินกับเรา หรืออาจจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยมีช้อยมีออปชันอะไรเข้ามาในชีวิต ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วตัวเราเองเนี่ยต้องการการดูแลเอาใจใส่อะ ก็เลยเลือกที่จะมองหาใครคนอื่นเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นที่เรากำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงคะ ราชาถือไม้ The High Priestess The Emperor แล้วก็ Lover คนที่เราคบอยู่อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุดินได้ ราศีพฤษภกันมังกร ราศีกุม ราศีธาตุลมค่ะ ราศีธาตุลมมีราศี มิถุน ตุลกุม แล้วก็ราศีธาตุไฟได้ค่ะ เมษสิงห์ธนู ราศีมิถุนค่ะ ดูแล้วก็น่าจะมีครบเลยนะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดิน สามารถคุยกับใครก็ได้ค่ะ คุยได้ทุกราศีเนาะ แต่ว่าไพ่โดดเด่นขึ้นมาก็จะบอกให้นะ ตัวเขาเองในช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่เริ่มที่จะมองหาตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตตัวเองละ เพราะว่าความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นิ่ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีฝ่าย ใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะควบคุมหรือว่าเลือกที่จะบงการความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นไปในทิศทางของตัวที่ตัวเองต้องการนะ โดยที่ลืมแคร์หรือว่าลืมใส่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไง ตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังรู้สึกดีๆกับเราแหละ แต่ก็เริ่มมองหาทางเลือกหรือตัวเลือกใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้ว ในช่วงวันที่ 8-20 กันยายนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์คะ 3ถ้วย เด็กถือคทา 8 9ถ้วยค่ะ Hermit 5ดาบ ถ้าคนที่มีปัญหากันหรือว่าหยุดพูดหยุดคุยกันไปมีโอกาสที่จะกลับมาพูดกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งบางคนบางท่านคุยอยู่กับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารบ้างอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอกันบ้าง หรืออาจจะเป็นช่วงที่เราจะได้กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ให้มันเจริญเติบโตไปในทิศทางที่เราต้องการนะแต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ยังต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวเพราะเป็น Hermit เนาะหรืออาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าต่างคนต่างที่มีความคิดเป็นของตัวเองอะแต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะแบบว่าคือคิดมีสิ่งที่เราคิดมีสิ่งที่เราให้ต้องจัดการแหละแต่ก็เรา รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเราจะกลับมาเคลียร์กันเฉพาะอะไรที่มันควร จะเป็นหรืออะไรที่ต่างฝ่ายต่างให้กันได้แค่นั้นน่ะ คือยังนึกถึงความรู้สึกของตัวเองอยู่โดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของอีกคนเท่าไหร่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันเสาร์นะคะคือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งคืออยากให้เขาทำแบบนี้เราให้เขาได้แค่นี้แต่เราไม่ได้พูดไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงของเราออกไปส่วนตัวเขาก็คือให้เราได้แค่นี้อาจจะต้องการมากกว่านี้แต่เขาก็ไม่ได้เลือกที่จะพูดหรือว่าเปิดเผยความรู้สึกจริงๆอะไรกับเรามากมายนักแต่ก็เหมือนกับว่าขอแค่ให้ได้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตกันก่อนถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรชัดเจนหรือไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นไปอย่างที่ อีกฝ่ายหนึ่งต้องการแต่ว่าก็ขอให้มีกันและกันอยู่ในชีวิตต่อไปก่อนนะคะ เรามาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ คนโสดที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในช่วงวันที่ 8-20 กันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง 5 ถ้วยค่ะ 9 ดาบค่ะ The Magician ค่ะ 4 เหรียญค่ะ 7 เหรียญเนาะ ความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 8-20 กันยายนนี้นะสำหรับคนโสดที่เกิดในวันเสาร์นะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะตัดใจจากคนคนหนึ่งพยายามที่จะ move on ออกจากความรู้สึกผิดหวังหรืออะไรเก่าๆที่มันเหมือนกับว่าอาจจะเคยผิดพลาดอาจจะเคยสร้างความเสียใจอาจจะเคยสร้างรอยแผลให้กับเราในอดีตแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยพยายามที่จะ เดินออกจากเรื่องราวหรือว่าความเศร้าหมองที่มันเกิดขึ้นนี้ให้ได้อะ แต่เราก็ยังเหมือนกับว่าคน ยังเหมือนกับคนที่รอดูอะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างเครียดค่อนข้างแบบวิตกกังวลมีปัญหาอะไรให้ต้องคิดเกี่ยวกับ เรื่องราวในอดีตค่อนข้างมากเนาะแต่มองว่าถ้ามีใครคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ตัวเราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจพูดคุยกับ ใครเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวเรายังผิดหวังเสียใจคือยังรู้สึกแบบปวดใจอยู่อะยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามานะคะในช่วงของวันที่ 8-20 กันยายนนี้นะคะ ก็โฟกัสไปในเรื่องของตัวเองเป็นหลักนะคะวางแผนการดำเนินชีวิตให้กับตัวเองนะคะทำให้ชีวิตของตัวเองมั่นคงก้าวหน้านะคะค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปหากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ